สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ติ๋วจะพานำชมรุ่นนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ เป็นตัว 2.4 Mid Auto สีดำหล่อๆคันนี้เลยนะคะ เป็น Mini Rocco คันนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ตัวนี้นะคะ รุ่นคันนี้นะคะ คุณลูกค้าของติ๋วได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 49 สตางค์ค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ 49 สตางค์นะคะ ดอกเบี้ยถูกพิเศษแบบนี้มีอยู่จริงนะคะ คุณลูกค้าของติ๋วนั้นดาวอยู่ที่ประมาณ 400,000 แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ 5 ปีค่ะนะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 49 สตางค์นั่นเองค่ะนะคะ อันนี้ติ๋วพานำชมภายในนะคะ ซึ่งภายในไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรค่ะ ก็คือภายในก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งที่เปลี่ยนแปลงก็จะเป็นในส่วนของตัวด้านนอกนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะก็นำรถขึ้นรถสไลด์นะคะ เพื่อนำส่งให้กับคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้นะคะ ซึ่งคุณลูกค้าของติ๋วอยู่ที่จังหวัดตราดค่ะนะคะ แล้วก็คุณลูกค้ามารับอยู่แถวพัทยาค่ะ ติ๋วก็ได้นำรถสไลด์ขึ้นส่งนะคะ คุณลูกค้าไม่สะดวกมารับที่โชว์รูม ทางติ๋วก็ นำขึ้นรถสไลด์นะคะ เพื่อที่จะ นำไปส่งคุณลูกค้านั่นเองค่ะนะคะ ค่ะและตอนนี้ก็รถนะคะได้ถึง กับลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือถึงจุดนัดหมายนัดพบของคุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ถึงคุณลูกค้าก็ยังสภาพใหม่เอี่ยมเหมือนเดิมเลยนะคะ ติ๋วต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้มากๆเลยนะคะ น่ารักมากนะคะ จองรถแค่ไม่กี่วันเองนะคะ แล้วก็รับรถได้เลยนะคะ จองภายในเดือนแล้วก็รับรถภายในเดือนค่ะนะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะและขอขอบพระคุณอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ